สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว SUTIWA KEAWNOI ค่ะ รหัสนิสิต หกสามหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสามสองหก ค่ะ ดิฉันมาสรุปเรื่องกระบวนตราพระราชกำหนดและการอนุมัติพระราชกำหนด พระราชกำหนดคือกฎหมายรูปแบบหนึ่งซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นโดยคำแนะนำและยินยอมของคณะรัฐมนตรี โดยอาศัยอำนาจตามที่รัฐธรรมนูญวางไว้เป็นกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิหลีกเลี่ยงได้ หรือพูดง่ายๆว่าเป็นเครื่องมือในการให้ฝ่ายบริหารมีอำนาจตรากฎหมายแทนรัฐสภา แต่ต้องมีเหตุจำเป็นและเป็นเหตุฉุกเฉิน กระบวนตราพระราชกำหนด ตามที่ได้ทราบกันมาแล้วว่าพระราชกำหนดเป็นกฎหมายที่ประประกาศใช้โดยฝ่ายบริหารซึ่งก็คือคณะรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นกระบวนตราพระราชกำหนดอันแรกต้องเริ่มจากคณะรัฐมนตรี โดยที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันได้กำหนดให้คณะรัฐมนตรีสามารถเสนอพระมหากษัตริย์ทรงตราพระราชกำหนดสองกรณีดังนี้ กรณีที่หนึ่ง คณะรัฐมนตรีเสนอพระราชกำหนดทั่วไปตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคหนึ่งและวรรคสอง มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง ในกรณีเพื่อเป็นประโยชน์ให้อันที่จะรักษาความปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อป้องปัดภัยพิบัติของสาธารณะ พระมหากษัตริย์จะตราพระราชกำหนดให้บังคับใช้ ดังเช่นพระราชบัญญัติก็ได้ การตราพระราชกำหนดวรรคหนึ่งให้กระทำได้เฉพาะเมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นว่าเป็นกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิหลีกเลี่ยงได้ เมื่อพิจารณาตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคหนึ่งและวรรคสอง สามารถแยกองค์ประกอบได้ในเสนอพระราชกำหนดได้ดังนี้ หนึ่ง มีเหตุอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ ความปลอดภัยของประเทศ ความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ ความปลอดภัยของสาธารณะ เกิดภัยพิบัติสาธารณะ สอง เหตุที่เกิดจากตามข้อหนึ่งจะต้องเป็นเหตุฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งคำว่าฉุกเฉินในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายว่าที่เป็นไปโดยปัจจุบันทันด่วนและต้องรีบแก้ไขโดยพลัน คำว่าจำเป็นเร่งด่วนอันมิหลีกเลี่ยงได้หมายความว่าต้องทำทันที ถ้าไม่ทำอาจจะเกิดผลร้ายตามมา ตัวอย่างเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองห้าสี่แปด ได้ประกาศใช้ราชการุเบกษาว่าด้วยการกฎหมายว่าด้วยบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ใช้บังคับมาเป็นเวลานาน บทบัญญัติต่างๆไม่สามารถนำมาใช้แก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ผลกระทบความมั่นคงของรัฐที่มีหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้ยุติลงได้โดยเร็ว รวมไปทั้งอาจนำมาใช้แก้ปัญหาที่เกิดจากภัยพิบัติสาธารณะและฟื้นฟูสภาพ ความเป็นอยู่ของประชาชนที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากในปัจจุบันมีปัญหาเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ ซึ่งมีความร้ายแรงมากยิ่งขึ้น จนกระทบต่อเอกราชและบูรณภาพแห่งอาณาเขต และก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยของประเทศ รวมทั้งทำให้ประชาชนได้รับอันตรายหรือเดือดร้อนจนได้ ไม่อาจใช้ชีวิตอย่างปกติสุข และไม่สามารถแก้ไขปัญหาด้วยโดยบริหารราชการในรูปแบบปกติได้ สมควรต้องกำหนด ตราการให้การบริหารราชการสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินไว้เป็นพิเศษเพื่อให้รัฐสามารถรักษาความมั่นคงของรัฐ ความปลอดภัย และความเสรีภาพของประชาชนทั้งปวง ให้กลับสู่ปกติสุขโดยเร็ว จึงมีกรณีฉุกเฉินมีความจำเป็นต้องรีบด่วนอันไม่หลีกเลี่ยงได้ เพื่อประโยชน์ให้อันที่จะรักษาความปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ และป้องปัดภัยพิบัติสาธารณะ จึงเป็นตราพระราชกำหนดอันเป็นการประกาศให้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สมัยรัฐบาลพลตำรวจโททักษิณชินวัตร ซึ่งมีใช้บังคับตั้งแต่วันถัดไปจากประกาศในราชกานุเบกษาเป็นต้น กรณีที่สองนะคะ คณะรัฐมนตรีเสนอพระราชกำหนดเงินตราตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสี่ วรรคหนึ่ง มาตรา หนึ่งเจ็ดสี่ ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องมีกฎหมายเกี่ยวกับด้วยภาษีอากรหรือเงินตรา ซึ่งจะต้องได้รับการพิจารณาโดยด่วนและลับเพื่อรักษาประโยชน์ของแผ่นดิน พระมหากษัตริย์ทรงตราพระราชกำหนดให้ใช้บังคับใช้ พระราชกำหนดก็ได้ บทบัญญัติมาตรา หนึ่งเจ็ดสี่ วรรคหนึ่ง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระราชกำหนดเงินกู้ บทบัญญัติรองหลักสากลที่ได้ให้ฝ่ายบริหารตรากฎหมายที่เรียกพระราชกำหนด ซึ่งให้บังคับได้เลย โดยจะต้องมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นภาษีอากร เงินตรา สอง เหตุที่เกิดจากข้อหนึ่ง จะต้องเป็นเหตุฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมีหลีกเลี่ยงได้ ตัวอย่างพระราชกำหนดที่คณะรัฐมนตรีเสนอเพื่อเงินกู้ เช่น คณะรัฐมนตรีเสนอให้พระ กษัตริย์ทรงตราพระราชกำหนดเงินกู้ ห้าแสน บาท เพื่อประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคม จากการระบาดของโรคเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งไม่ยุติลง ให้กระทรวงการคลัง โดยอนุมัติคณะรัฐมนตรีมีอำนาจกู้เงินบาทหรือเงินตราต่างประเทศ หรือออกเงินตราสารหนี้ในนามรัฐแห่งราชา ราชกิจไทย มีมูลค่ารวมไม่เกิน ห้าแสนล้านบาท โดยต้องลงนามให้ ในเงินกู้หรือออกสารหนี้โดยพระราชกำหนดนี้ให้บังคับใช้ตั้งแต่ประกาศ ในราชานุกิจนุเบกษาเป็นต้น การอนุมัติพระราชกำหนดอย่างที่ทราบกันแล้วว่าพระราชกำหนดเป็นเครื่องมือในการบริหาร ก็คือคณะรัฐมนตรีมีอำนาจตรากฎหมายใช้บังคับแทนรัฐสภา ในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิหลีกเลี่ยงได้ ตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคหนึ่งและวรรคสอง หรือมีความจำเป็นต้องมีกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากร ซึ่งจะต้องทำโดยรีบด่วน และเป็นการลับตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสี่ วรรคหนึ่ง ซึ่งถ้าให้กระบวนการพระราชกำตรากฎหมายตามปกตินั้น จะทำให้ไม่ทันต่อเหตุการณ์หรือความเสียหาย ทุกประเทศจึงยอมให้ฝ่ายบริหารสามารถตรากฎหมายออกมาใช้บังคับพลางก่อนได้ โดยมีเงื่อนไขให้นิติบัญญัติตรวจสอบให้ความเห็นชอบในภายหลัง ซึ่งการให้ความเห็นชอบของรัฐสภานี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการอนุมัติพระราชกำหนดนั่นเอง โดยที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันได้กำหนดขั้นตอนการอนุมัติพระราชกำหนดให้ไว้ในมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคสาม วรรคสี่ วรรคห้า วรรคหก และวรรคเจ็ด ถึงแม้พระราชกำหนดเกี่ยวกับภาษีอากรหรือเงินตราจะมีกำหนดแยกอยู่แล้วคนละมาตรา กล่าวคือมาตรา หนึ่งสี่เจ็ด แต่อย่างใดก็ดี ขั้นตอนอนุมัติพระราชกำหนดเกี่ยวกับภาษีอากรหรือเงินตรา นั่นมาตรา หนึ่งเจ็ดสี่ วรรคสอง ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนดังตอบที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคสาม วรรคสี่ วรรคห้า วรรคหก วรรคเจ็ด เช่นเดียวกัน พิจารณาขั้นตอนการอนุมัติพระราชกำหนด มาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคสาม วรรคสี่ วรรคห้า วรรคหก และวรรคเจ็ด จะได้ขั้นตอนอนุมัติตามลำดับต่อไปนี้ หนึ่ง ให้คณะรัฐมนตรีเสนอพระราชกำหนดต่อรัฐสภาเพื่อพิจารณาโดยชักไม่ชักช้าตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคสาม ในการที่เสนอรัฐสภานี้ให้เสนอที่รัฐสภาตามลำดับดังต่อไปนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เสนอต่อรัฐสภาราษฎรก่อน ซึ่งเป็นการบัญญัติด่วน ซึ่งไม่ต้องมีการรับรองเพื่อให้สภาพิจารณาเป็นการด่วน และมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สภาดำเนินการให้ความเห็นชอบ ตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรข้อที่ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง เมื่อสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบ แล้วให้รัฐมนตรีแจ้งไปยังประธานวุฒิสภา เมื่อประธานวุฒิสภาได้รับพระราชกำหนดจากคณะรัฐมนตรีแล้วให้บรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมเป็นอย่างด่วน และรีบให้การลงมติเรียบร้อยแล้วแจ้งให้คณะรัฐมนตรีและสภาผู้แทนราษฎรทราบตามข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ข้อที่สอง รัฐสภาไม่อนุมัติพระราชกำหนดนั้นกล่าวคือรัฐสภาลงมติให้ความเห็นชอบตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคสอง ตอนท้าย ซึ่งมีสองกรณีดังนี้ สองจุดหนึ่ง สภาผู้แทนราษฎรไม่อนุมัติก็คือสมาชิกผู้แทนราษฎรลงคะแนนเสียงโหวตให้ผ่านไม่เกินครึ่ง สมาชิกผู้แทนราษฎรมีจำนวน ห้าสิบ ห้าร้อย คน ลงคะแนนเสียงให้ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ คะแนน โดยให้ถือเป็นจำนวนคะแนนเสียงฝ่ายที่มากที่สุด เป็นผลการอนุมัติตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ข้อที่ เจ็ดสิบเก้า ข้อ สองจุดสอง สภาผู้แทนราษฎรอนุรอ รออนุมัติสภาผู้แทนราษฎรลงคะแนนเสียงโหวตให้ผ่านเกินครึ่ง คือถ้าสภาผู้แทนราษฎรมีสมิมีสมาชิกจำนวน ห้าร้อย คน ลงคะแนนเสียงให้ผ่านเกิน สองร้อยห้าสิบ คะแนน ต่อวุฒิสภาไม่อนุมัติสมาชิกผู้แทนราษฎรวุฒิสภา ลงคะแนนเสียงโหวตให้ไม่เกินครึ่ง คือสมาชิกผู้แทนราษฎรมีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ลงคะแนนเสียงให้ผ่านไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนน และสภาผู้แทนราษฎรยืนยันอนุมัติคะแนนด้วยเสียงไม่มาก เกินกึ่งครึ่งหนึ่งของจำนวนสภามาชิกของทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลงคะแนนเสียงโหวตให้ผ่านไม่เกินครึ่ง คือสภาผู้แทนราษฎรมีจำนวน ห้าร้อย คน ลงคะแนนเสียงให้ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ คะแนน ตัวอย่างเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าสองเก้า รัฐบาล พลเอกเปรมได้เสนอพระราชกำหนดด้วยเหตุด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก โดยยกเลิกบัญชี อัตราภาษีโดยเหตุในปัจจุบันมีจำนวน รถมากใช้น้ำมันดีเซลและก๊าซเชื้อเพลิง และทำให้เกิดความจำเป็นเป็นการสั่งน้ำมันดีเซลหรือก๊าซเชื้อเพลิงในราชราชอาณาจักรดังต่อนั้น เพื่อป้องกันมิให้เพิ่มเติมจำนวนรถที่ให้ใช้น้ำมันดีเซลหรือก๊าซเชื้อเพลิง และเพื่อประหยัดเงินตราต่างประเทศ ซึ่งประกาศมีผลบังคับใช้ ราชานุกิจจานุเบกษาแล้วแต่แล้วแต่ภายหลังรัฐสภาโหวตค้ำพระราชกำหนดดังนั้น ให้มีผลตกไปยังสภารัฐบาลต้องยุบสภา นับเป็นการยุบสภาผู้แทนราษฎรล่าสุดในเมืองไทย หลังจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรโหวตค้ำพระราชกำหนดที่ออกโดยรัฐมนตรีขณะที่ขณะนั้น ซึ่งคณะรัฐมนตรีชุดที่ สี่สิบสาม รัฐบาลพลเอกเปรม สาม ข้อสาม รัฐบาล รัฐสภา อนุมัติพระราชกำหนดนั้น กล่าวคือรัฐสภาลงมติให้ความเห็นชอบตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคห้า ซึ่งมีสองกรณีดังนี้ สามจุดหนึ่ง สมาชิกผู้แทนราษฎรลงคะแนนเสียงโหวตให้เกินครึ่ง และสมาชิกผู้แทนราษฎรโหวตเสียงไม่เกินครึ่ง สามจุดสอง สมาชิกผู้แทนราษฎรลงคะแนนโหวตให้ผ่านเกินครึ่ง แต่สมาชิกผู้แทน วุฒิสภาลงคะแนนเสียง ให้ผ่านไม่เกินครึ่ง และสภาผู้แทนราษฎรยืนยันการอนุมัติคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกเท่าที่มีทั้งหมดอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร กล่าวคือสมาชิกผู้แทนราษฎรลงคะแนนเสียงโหวตให้ผ่านไม่เกินครึ่ง ตัวอย่าง เช่น พระราชกำหนดเงินกู้ ห้าแสนล้าน ซึ่งได้ประกาศให้มีผลบังคับใช้ในวันถัดไปจากการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นก่อนที่รัฐสภาโหวตให้ความเห็นชอบในภายหลัง สี่ ผลของการไม่อนุมัติและอนุมัติพระราชกำหนด สี่จุดหนึ่ง ผลของการไม่อนุมัติ สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง พระราชกำหนดนั้นถือเป็นอันตกไป แต่ทั้งนี้ไม่ กระทบต่อกิจการที่ได้ไปเป็นในระหว่างใน ใช้ พระราชกำหนดนั้นตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคสามตอนท้าย สี่จุดหนึ่งจุดสอง ให้บทบัญญัติแห่งกฎหมายที่มีอยู่การแก้ไขเพิ่มเติมหรือยกเลิกมีผลบังคับต่อนับตั้งแต่การไม่อนุมัติพระรา พระราชกำหนดนั้นมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคสี่ สี่จุดหนึ่งจุดสาม ให้นายกรัฐมนตรีประกาศจานุเบกษาและให้มีผลตั้งแต่วันที่ประกาศใช้ในวันจานุเบกษามาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคหก สี่จุดสอง ผลของการอนุมัติ สี่จุดสองจุดหนึ่ง ให้พระราชกำหนดนั้นมีผลบังคับใช้เป็น ราชบัญญัติต่อไปตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคห้า สี่จุดสองจุดสอง ให้รัฐมนตรีประกาศให้จานุเบกษามาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคหก ห้า การพิจารณาพระราชกำหนดสภาผู้แทนราษฎรของวุฒิสภาและยืนยันอนุมัติ พระราชกำหนดกล่าวคือขั้นตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่จะต้องทำให้โอกาสแรกที่ประชุมสภานั้นๆตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสอง วรรคท้ายแต่อย่างไรก็ตามหากสมาชิกผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภามีข้อสงสัยว่าการตราพระราชกำหนดใดไปโดยตามมิชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ให้สมาชิกวุฒิสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาไม่น้อยกว่าครึ่งในห้าของสมาชิกผู้แทนเข้าชื่อเพื่อเสนอความเห็นชอบของประธานสภาเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตรา หนึ่งเจ็ดสาม ขอบคุณค่ะ